หมักฟางล้างพิษฟอกดินล่อข้าวดีด 7 วันหญ้ากำลังขึ้น แปลงนี้อัดฟางได้ครับ ก็เลยตีดิน เสร็จแล้วก็หมักฟางล้างพิษฟอกดินล่อข้าวดีด ชุดนี้เลย ไอรินฮิวเมต เอนไซม์ไอริน แต่ว่าเอาตัวล่อไปคือไอรินซอย B1 เพราะว่ามันเหลืออยู่ ชุดนี้ได้ 20 ไร่นะครับพี่ ชุดนี้ได้ 20 ไร่นะครับพี่ นี่ผ่านไป 7 วันขนาดนี้แล้ว มาแล้ว หญ้าเอย ข้าวร่วงเอย ข้าวดีดเอย ถ้ามีเวลาพักนานเป็นเดือนยิ่งดีนะครับ ปล่อยให้น้ำแห้งไปเลยนะ เอาให้แจ่มๆ เลยนะ ให้นาสะอาดเลยนะ ได้ดินดีด้วยนะครับ ไอรินฮิวเมต เอนไซม์ไอริน ไอรินซอย B1 หรือจะใช้อะมิโนไอริน B1 ก็ได้นะครับ สวย